คือเขาเป็นคนช่วยติดต่อเพราะฉันเล่นโทรศัพท์
ติดต่อมาอ๋อ
ทางเฟซอะไรไม่เป็นค่ะ
อ๋อคุณปทุม
อ๋อผมถึงว่าดิป้าปทุมนี่ป้าปทุมอยู่อำเภออะไรเนี่ยป้า
ป้าปทุมมา
ไม่ค่ะอันนี้นั้นเป็นที่เกิดค่ะแต่อันนี้อยู่ที่อำเภอ
เอาที่อยู่ปัจจุบันเนี่ย
อยู่ที่รามอินทรา109เนี่ยค่ะ
รามอินทรา109
พญาสุเรน22
เขตคลองสามวาเหรอ
ค่ะ
อืมป้าบอกว่า
หมู่บ้านเกตกมลนะ
กบเขียดมันร้องเสียงดังเหรอป้า
อืม
คือมันอย่างนี้นะคะคุณขอโทษค่ะคุณอะไรคะ
ถนอมครับป้าครับ
คุณถนอมค่ะ
ครับ
คืออันเนี้ยดิฉันก็มาอยู่ตรงเนี้ยหลายปีแล้วนะฮะ
ฝนค่ะ
ตอนนี้ก็ 10 กว่าปีแล้วค่ะใหม่ๆอยู่มาเนี่
อืม
อืม
ยเขาก็มีรปภ.ของหมู่บ้านเนี้ยค่ะ มีอะไรอย่างเงี้ยมันก็ไม่มีสิ่งเหล่านี้เลยแต่นี้อยู่มาสัก
อืม
6-7 ปีพอดีก็ เขา เจ้าของเขาล้มละลายก็เป็นว่าไม่มีสิ่งเหล่านี้แล้ว เราก็อยู่กันไปแต่นี้ก็เป็นพวกเก่าๆก็ย้ายหมดเหลือแต่มือสองน่ะเข้ามานะฮะมือสองเข้ามาก็คืออยู่กันพอดีบ้านเนี้ยผู้ชายคนเนี้ยนะบ้านเนี้ยเข้ามาตอนนี้พ่อแม่เขาก็วัยเดียวกับฉันนี่เขาก็ไม่ไปถามใครเขาก็มาหาฉันเนี่ยว่าลูกชายเพิ่งแต่งงาน
อืม ครับ
แล้วก็ จะหาบ้านอยู่เช่าทาวน์เฮาส์ก็อยู่แล้วก็จะมาถามขายตรงนี้บ้างงุนงี้งานอะไรอย่างเงี้ยจะฝากฝังที่นี่ฉันก็บอกเขาอยู่กันไม่ได้ฝากฝังกันเขาก็อยู่กันดีๆเดี๋ยวนี้ไม่มี
อืม
คนเก่าแล้วมีแต่คนใหม่มาก็จะเป็นบ้านว่างเยอะ ทำไปมาเขาก็เข้ามาในชั้นเนี่ยฮะ แล้วตอนนี้เขาก็ติดต่อไปทางไอ้บ้านที่เขาซื้อเนี่ย
ป้าครับป้าปทุมป้าปทุม
ติดต่อเท่าไหร่เท่าไหร่ ค่ะ ค่ะ
ปัญหาของป้าคืออะไรป้าที่บอกว่าป้าบอกป้าบุญเรืองมา
คือที่อันนี้ที่เขาเข้ามาหมายความว่าที่จะให้ขอโทษเล่าละเอียดไปนะฮะก็เอาเงี้ยกันนะคือเขาเข้ามาก็หมายความว่า
อืม
เราก็ดีกับเขาทุกอย่างมันก็ไม่มีสิ่งเหล่านี้เลยเขามาอยู่ได้สัก2 ปีเห็นจะได้ฮะ
เออ
พอดีเขาก็มีสิ่งเนี้ยเพื่อเข้ามาในบ้านเขาหมายถึงว่ามีเครื่องอันเนี้ยครับฉันตั้งใจว่าเป็นเครื่อง
คืออะไร
กระแสไฟฟ้าส่งเนี่ย ตอนนี้เขาก็เลยไปส่งตอนนั้นคนเก่ายังอยู่เขาก็ส่งคนเก่าบางบ้านยังอยู่เขาก็ส่งไปบ้านนู้นบ้านนี้บ้านนั้นมาที่บ้านฉันก็ไม่มีเลยอยู่มาฉันก็ตักเตือนเขาว่าอย่าไปทำอะไรใครเขาอย่างนี้นี่นี่นี่ ผู้ชายเขาก็บอกไม่ได้ทำไม่ได้ทำผ
เดี๋ยวป้าครับป้าครับป้าปทุมป้าปทุม
ู้หญิงก็บอกบ้านหนูไม่ได้ติด ค่ะ
คือที่
เขาก็ทำมาที่บ้านนี้แล้วค่ะ
เดี๋ยวครับป้าครับป้าหยุดก่อนนะ
จ้ะจ้ะ
ป้าบุญเรืองเป็นอะไรกับป้าปทุม
ไม่ได้เป็นค่ะคือเขาเป็นแม่ค้าขายของแต่นี้เขาก็
เป็นแม่ค้าขายของอย่างนี้ป้าครับป้าอย่าเพิ่งพูดครับป้าตอบที่ผมถามให้รู้ก่อนว่ามันใช่เรื่องเดียวกันอยู่หรือเปล่าพูดอยู่เนี่ย
จ้ะ
<laughs> คือป้าบุญเรืองเนี่ยบอกว่าขอความช่วยเหลือกบเขียดร้องเสียงดังป้านอนไม่หลับอายุ80นี่คือเรื่องของป้าปทุมหรือเปล่าครับหรือเรื่องของใคร
ค่ะ ค่ะใช่ค่ะใช่ค่ะแต่คุณที่ชื่อป้าเลือง
และเพราะงั้นที่ ทีนี้ที่ป้าเล่าอยู่เนี่ยมันยังไม่เข้าเรื่องกบเขียดเลยอ่ะเอาเรื่องนั้นไม่เล่าแล้วเอาเรื่องกบเขียดเลยมัน
อ๋ออันนั้นมันเป็นต้นเรื่องที่ผู้ชายคนนี้ทำในบ้านเขาเนี่ยค่ะ
ยังไง เขาทำยังไงอะครับป้าเขาเลี้ยงกบเขียดเหรอ
แต่นี้ก็ ก็จะเล่าปลายเหตุนี่เล่าที่กำลังเป็นอยู่เนี่ยค่ะก็ป้าคนเนี้ยเขาขายของก็เลยเข้ามารู้เข้าก็ทุกข์มากอ่ะ
ไม่จบไม่จบป้าจบไม่จบป้าครับป้าครับ
เขา
ป้าเข้าประเด็นเรื่อง
จ้า
ครับประเด็นเลยแล้วว่ากบเขียดมันเสียงดังยังไง
กบเขียด แล้วมันมาจากคนนั้นยังไง
ดังมากค่ะดังมากค่ะคือมันจะร้องเป็นเสียงกบเสียงเขียดนะฮะแล้วก็จะมีแตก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 ผสมบางคืนก็เป็นกบเขียดอย่างเดียวดัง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 ค่ะ
แล้วมันดังมันเป็นธรรมชาติทุ่งนาอยู่ตรงนั้น
ก็เอาคนมา
หรือเปล่าหรือว่ามันยังไง
ตรงนี้ไม่มีทุ่งนาเป็นบ้านหมู่บ้านค่ะ
แล้ว
แล้วตอนนี้
มีคนเลี้ยงกบเลี้ยงเขียดเหรอ
ไม่มีค่ะไม่มีค่ะมันก็คือเป็นเสียงกระแสไฟฟ้าค่ะ บางคนก็บอกเป็นเลเซอร์แต่ทีนี้ฉันก็เข้าใจว่าไม่รู้จักอันนั้น
เอาแล้วมันไม่ดังจากกบเขียดมันไม่ใช่เป็นเสียงกบเขียดร้องเหรอป้า
รู้แต่เพียงว่า มันเป็นเสียงค่ะแต่มันไม่ใช่ก็ยาเอายาน่ะมาโรยพวกบ้านนอกเข้ามาแล้วก็จ้างเขาว่าเอายามาโรยกันนู่นนี่นั่น เท่าไหร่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 จนกระทั่งต้องมามีตู้แดง ตู้แดงตำรวจมาก็มาได้ยินมากเลยค่ะพอได้ยินมากเขาก็คิดว่าเสียงธรรมชาติ
เดี๋ยวถามป้าอีกทีถามป้าปทุม ถามป้าอีกทีนะป้านะป้าครับ
จ้ะ
ตกลงป้านอนไม่หลับเพราะเสียงอะไรครับ
นี่นะคะเสียงเนี้ยค่ะคุณ
เสียงกบเขียดเนี่ยเหรอ
จ้ะ
มันร้องตอนฝนตกหรือเปล่าครับตอนฝนตกหรือเปล่าครับ
ทีนี้ ไม่ค่ะ ฝนเวลาฝนไม่ตกนี้เลยก็ร้องบางทีก็ทำไปถึงเช้าเลยบางทีก็ทำแทบจะทุกคืนทุกคืนได้ซ้ำค่ะ
แล้วป้าต้องการให้ช่วยอะไรครับ
ที่ อันเนี้ยที่น้าบุญเรืองจะบอกว่าทางนี้ร้องทุกข์เนี่ย ก็ให้เราขอร้องไปว่าเราจะทำยังไงกันดีนะคะเพราะว่าหมดหนทางค่ะ
ทำให้กบเขียดมันหยุดร้องเนี่ยเหรอครับป้า
หมายความว่าอันเนี้ยนะมันถ้ามันของจริงเนี่ยมันหยุดได้แต่ของมันไม่ใช่ของจริงเนี่ยจะทำยังไงเพราะเรารู้ว่าบ้านนี้แต่เขาเคยพูดว่าเคยมีตำรวจไปผ่า
เหมื อนกับว่ามีคนทำใช่ไหมเหมือนกับว่ามีคนทำให้เกิดเสียงดังซึ่งไม่ใช่กบเขียดจริงๆใช่หรือเปล่าครับ
ค่ะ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  จ้าจ้า
แต่ว่าป้านิยามว่าเป็นเสียงกบ
จ้า
โอ
เขียด้ แล้วก็
ยตายละ
เขาบอกว่าทั้งวันทั้งคืนไม่เกี่ยวกับเรื่องฝนตกไม่ฝนตกเพราะเมื่อสักครู่บอกว่าถ้า
ส่งเรื่องให้คุณกสินหลังไมค์นะแล้วขอบ้านเลขที่ชัดเจนนะครับป้าอยู่บ้านเลขที่เท่าไหร่และบ้านหลังที่ว่าเนี่ยที่ทำให้เกิดเสียงดังขึ้นเป็นกบเป็นเขียดเนี่ยนะ
อืม สรุปแล้วกบเขียดหรือเปล่า นะ
มันใช่หรือไม่
ใช่ใช่
เขาพูดอย่างนี้นะฮะเคยให้คนไปพูดกับเขาขอร้องเขางี้เขาบอกว่าทำไมว่าบ้านเขาแต่คนก็รู้กันทีนี้เขาบอกถ้าเผื่อเอาไปพูดว่าบ้านเขาก็จะฟ้องเรากลับ
นะครับ
ว่าเราเนี่ยแจ้งว่าบ้านเขาอะไรอย่างเงี้ยฮะ
อืม อืม
แต่เป็นเสียงกบเขียดใช่ไหมป้าเป็นเสียงกบเขียดใช่ไหม
อันนี้ก็เลยกลุ้มใจมากนะ กบเขียดค่ะกบเขียด
แล้วหลังบ้านป้านี่เป็นป่าเป็นทุ่งนาเป็นอะไรครับหลังบ้านป้า
เป็นบ้านหมดเลยครับเป็นหมู่บ้านค่ะ
เป็นหมู่บ้าน
อืม
ตอนนี้เวลาเขาจะส่งบ้านไหนเข้าบ้านนั้นก็ดังบางทีก็ดังจนอุ้ยบอกคนมายืนฟังแล้วหูจะดับนะฮะ
แต่
แต่บางทีก็ทำเบาๆแล้วบางทีเดิน
ดังเป็นอะไรดังเป็นเสียงอะไรป้า
ดังเป็นเสียงกบเสียงเขียดร้องเนี่ยแล้วก็มีแตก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  แล้วก็นั่งอยู่ที่
ดังตอนเวลา ดังตอนเวลาไหนป้า
กลางคืนค่ะกลางคืนแต่กลางวันเนี่ยไม่ทำกลางวันก็จะทำเสียงเช้ามาก็วิดวัดวิดวัดอะไรเหมือนเราเปิดนกกระเหว่าอะไรนั่นนะ
กลางคืน ไม่มีใครทำอ่ะทำมันเป็นธรรมชาติ ใช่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 ป้าได้ครับป้าครับเดี๋ยวผมให้หลังไมค์รับเรื่องข้อมูลต่อนะครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ขอบพระคุณคุณถนอมมากค่ะ
ครับ